สวีดัสสวัสดีครับผมพบพ้อกันเดียวครับเชฟบัตรคนเก่าคนเดิม พบพ้อกันอีกดูที่สวนสุขใจครับผม สำหรับมื้อนี้กะ บ่มีหยังครับพามาเบิ่งเห็นไหมครับอีหยังครับ ข้างหลังครับ ตั๊กแตนครับ ตั๊กแตนที่สวนสุขใจครับผมตั๊กแตนผมเลี้ยงครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ชัดๆนะครับเนาะ ครับ นี่คือตั๊กแตน สายพันธุ์ล้านวิว ตั๊กแตนที่สวนสุขใจครับ นี่ครับ กำลังกินหญ้าครับ กินหญ้าเยอะแยะมากมายเลยครับเห็นไหมครับคุณ อุ้ยพี่น้อง เยอะแยะป่ะครับหลายป่ะครับคุณนะ คุณครับ ให้เบิ้งเห็นเห็นเลยครับคุณนะโอ้ยขึ้นไปยัน คอผาเนาะครับเนาะ ขึ้นคอผา ไต่ขึ้นออกไปข้างบนครับไต่จากล่างขึ้นบนขึ้นไปสุดๆแล้วก็ตกลงมา ตั๊กแตนชุดนี้ก็กำลัง ออกปีกครับ กำลังลอกคราบสุดท้าย ลอกคราบสุดท้ายเพื่อสิ เพื่อสิ จับคู่ครับลอกคราบสุดท้ายแล้วก็ออกปีกมา อีกไม่เกินห้ามือ ห้าวัน อีกประมาณห้าวันก็ จะ จับคู่ครับจับคู่ไข่ครับ จับคู่ไข่ผมก็จะได้เอาเริ่มเอาไข่เอาถาดไข่เอาถาดทรายมาร่องครับนี่ นี่ครับ ก็จะได้เอาหญ้าออก เอาหญ้าออกให้มันสะอาดแล้วก็ เอาถาดถาดทรายเข้ารองรองไข่ครับ นี่แหละ ตั๊กแตนกะ สีเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายอยู่ครับตั๊กแตนคอกนี้ คอกนี้ผมใส่สี่ขีดครับสี่ขีด สี่ขีดประมาณสี่ขีดนี่แหละ แต่ว่ารู้ว่ามันแม่นบริสั่งเนาะครับเนาะบริสั่งไข่ แต่ว่าก็ถือว่าออกถือว่าได้ออกมาหลายครับถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะแยะมากมายก็ ถือว่าดีอยู่ ถือว่าเลี้ยงได้ดีอยู่ตั๊กแตนคอกนี่ นะครับ สุดยอดเลยครับคุณมันว่ากินหญ้าหยาบๆครับ ผมทดลองเอาใบอัน ใบมะพร้าวครับใบมะพร้าวของให้กินเนาะ ก็กินดีอยู่ครับเพราะว่าเขาให้ไม่กินแต่หญ้า กินแต่หญ้า หลาย มันก็ อ่า ฉี่หลาย มันจะอ้วมันเจ็บยังก่อน มันนั่นนั่นเนาะผมก็เลยเอาใบมะพร้าว บางทีผมก็เอาใบกล้วยครับใบกล้วยมาสลับ อ่าใบกล้วยใบสีเขียวเลยนะครับ พืชสีเขียวใบกล้วยมาสลับกิน สองสามมือครับใบกล้วยใบหนึ่งใบกล้วยทีหนึ่งครับสองสามมือให้ใบกล้วยทีหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ผมอ่ามื้อนี้ผมลองเอาใบมะพร้าวออกมาครับเห็นป่ะครับ เห็นใบมะพร้าวครับพุ่น มุมพุ่นจะเป็นใบมะพร้าวครับ ใบมะพร้าวมะพร้าวเขามาให้กิน กับหญ้าครับสลับกันไปเพื่อบ่อยมันซ้ำซากจำเจเนาะครับเนาะ คือคนเฮาล่ะสิกินตั้งแต่แนวเดียวแนวเก่าหลายก็บ่ดี เฮาก็ต้องเปลี่ยนอาหารบ้างเปลี่ยนรสชาติบ้างนะครับเนาะ สิกินแต่กาบตะก้อย เอ่อบ่แม่นสิกินแต่ป่น ตะเกียวหลายมันก็บ่ดีเฮาก็ไปกินก้อยกินลาบแหน่ นี่นะครับตั๊กแตนก็สิคือคนเฮานะครับเฮาต้องเอาใส่ใจ ใจเพิ่นใจ ใจโตครับใจตั๊กแตนใจเฮานะครับนี่นะครับ ก็เห็นบ่ครับตัวนึงกำลังออกปีก ช่วงลอกคราบเมื่อวานลอกคราบกำลังเริ่มลอกคราบหลายมื้อนี้ก็สิออกหลายครับเห็นบ่ครับอู้ตัวนึงกำลังออกนะครับ ปีกขาวๆนะครับลอกเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่นะครับชีวิตเกษตรกรผู้เลี้ยงตั๊กแตน ก็เป็น อ่า อาชีพ ยอดฮิตอยู่ช่วงหนึ่งเนาะครับเนาะ ช่วงหนึ่งนี่โอ้ยคนเลี้ยงหลาย เป็นอาชีพยอดฮิต ผู้ใดก็เลี้ยงไปพ้อผู้ใดไปพ้อบ้านใดไปพ้อบ้านหลังบ้านใดเฮียนหลังใด มีแตะคอกตั๊กแตนครับ ตอนนั้นบูมครับบูมแห้ง ขีดละพันครับตอนนั้นไข่มันเนาะครับเนาะ ไข่มันขีดละพันแต่ว่าตอนนี้ก็ เริ่มสิ บ่มีคนเลี้ยงแล้วครับ เริ่มสิห่างหายบ่มีผู้ใดเว้าเลี้ยงตั๊กแตนจักคน เพราะว่า บางคนเลี้ยงแล้วก็มดเข้าไปกินเอา หญ้าให้กินบ่ถูก เลี้ยงบ่ถูกสูตรมันก็ตาย หมดกินถ้าผมก็ลองผิดลองถูกมาแล้วครับนี่ ลองผิดลองถูกมาจนเสียปานนี้แหละ ลองผิดลองถูกมาจนได้ซ้ำนี้ จนสิมาฮอดกว่าสิมาฮอดมื้อนี้ผมก็ ลองผิดลองถูกกันมื้อนั้นตอนนั้นผมก็ แรกๆผมก็ ซื้อมาแล้วผมก็เอาไว้ มดกับเขากินครับมดเขากินของผมนี่ เจาะไข่เลยครับ เจาะไข่เลยผมซื้อไข่มารอบแรกนี่มดเขากินไข่เลย เจาะไข่ไข่มุนมด ผมได้มา ล้างออก ได้มาเซ็ตออกได้มาไล่ขามดออก แล้วก็เอาช็อกโรยครับช็อกโรย เอาช็อกลงไปโรย ช็อกลงไปโรยสุดท้าย ช็อกลงไปโรยแล้วก็ อ่า ตั๊กแตนก็บ่อ่า ออกเป็นตัวมาแล้วก็มาลงไปในช็อกก็ตายครับไปไปถือช็อกเนาะครับเนาะพอช็อกมันช็อกฆ่าแมลงอยู่แล้วฆ่ามดฆ่าแมงอยู่แล้ว ก็บ่รู้ก็ได้มา ชุดนั่นน่ะบ่ได้เลยครับชุดแรกที่ผมอ่า เอามาจากพระเจ้าเนาะเอามาจากคน เอามาจากคน ขายผมซื้อมาผมก็ได้ซื้อมาอีกชุดหนึ่งครับนี่ครับก็ไปต่อยอดมาเนี่ยครับ ต่อยอดมาเป็นชุดนี้ครับพัฒนา พัฒนาสายพันธุ์ต่อยอดมาเรื่อยจนมีนะครับ เป็นตั๊กแตนสายพันธุ์ล้านวิวครับเห็นไหมครับ นี่แหละสายพันธุ์ที่ผม ผลิตขึ้นมาเอง วิเคราะห์ เจาะ จับผสมเซลล์จับเซลล์ผสมครับ เบิ่งพฤติกรรมเบิ่ง พฤติการเบิ่งมันมักจังไดมันมักกินหยัง นี่นี่นี่แหละครับ นี่แหละครับเยอะแยะมากมายครับ ตั๊กแตนสายพันธุ์ล้านวิว เลี้ยงง่ายโตเร็ว ตั๊กแตนอยู่ที่สวนสุขใจครับผมสวนสุขใจไอดิน ที่อำเภอวังสามหมอครับสวนสุขใจไอดินอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับผม พี่น้องผู้ใดอยากสนใจกะมาเบิ่งได้ครับ มาเบิ่งได้เด้อพี่น้องตั๊กแตนครับ ตั๊กแตนเลี้ยงง่ายโตเร็วครับ นี่ก็สิเขาไข่แล้วครับนี่เขาไข่ผสมแล้วจะเข้าไข่จับคู่ผสมเป็นตัวแล้ว นะครับคุณ สับลาวครับคุณดูครับ นะครับ เยอะแยะมากมายครับคุณครับ เยอะแยะอีหลี เยอะจน ยังก็ ไม่มีคำบรรยายนะครับเนาะ นี่ครับ นี่นะครับ เนี่ยครับตั๊กแตนครับ ตั๊กแตน สายพันธุ์ งานวิวของเฮา เลี้ยงง่ายโตเร็วครับกินกล้วยเออกำลังกินใบหญ้าครับกินใบหญ้า กินใบหญ้ากินใบกล้วย กิน ใบมะพร้าวครับใบมะพร้าวผมตัดมะพร้าวออกใบมะพร้าวออกผมก็เลยลองมาเอามาให้เบิ่งครับ แต่กินอยู่ครับ กินอยู่ เป็นหญ้าที่ใบกว้างครับหญ้าใบกว้าง หญ้าธรรมดา มันบ่กินนะครับเนาะ แต่ว่าตั๊กแตนธรรมดาก็กินหญ้าธรรมดากินหญ้าใบน้อยๆแน่ๆล่ะ แต่ว่าเฮาเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงมันก็น่าจะกินใบหญ้าใบใหญ่นะครับเนาะเลี้ยงง่ายโตเร็ว แต่ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อครับเด้อ ผมแถมหญ้าให้ไปปลูกพร้อมครับ หญ้าผมก็กำลังหลายครับนี่แหละ เห็นไหมครับ สุดยอดครับ สุดยอดมากเลย นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตั๊กแตน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องสักนิดนะครับผมอย่าลืม กดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมช่อง สมบัติชนะ Channel ครับ ช่องสมบัติชนะ Channel เดี๋ยวสิมีนำเสนอสิ่งดีๆงามๆให้เบิ่ง อีกเป็นครั้งต่อไปกดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจกด subscribe กดติดตามให้ด้วยครับเด้อขอบคุณครับผมขอบคุณจากใจครับสวัสดีครับ